เป็นจังไดค่ะพี่น้อง หลังรัฐบาลไทยออกไปแล้วค่ะ คุณผู้ชมเอ้ย ของแม่สว่างเข้าเต็มเต็มค่ะ เต็มมาก เก้าศูนย์ เต็มเต็มหลังหลุดมา งวดหนึ่งเนาะค่ะ คุณผู้ชม งวดสองงวดนะคะ ของแม่สว่างหลุดมาค่ะ หลุดมาแล้วเข้ามาเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมเต็มเต็มเลยไม่ต้องกลับค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทยค่ะ ของวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะแล้วก็ของคนสกุลจันทร์ค่ะ ให้มา ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ มาจริงๆค่ะ คุณผู้ชม อ่า เลขติด เลขติดไม่น่ามา ศูนย์ กับ เก้า แต่ว่ามาด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ ศูนย์หก เข้าเต็มๆค่ะ แล้วก็ของแม่สาวอุดรค่ะ ของแม่สาวอุดรตามไปเด้อค่ะ คุณผู้ชมของแม่สาวอุดรบอกว่าเลขล่างไม่มาตัวไหนบ้าง หกศูนย์ ไม่มีเนาะค่ะ คุณผู้ชม กับบ่มาอีหลีค่ะ เก้าศูนย์ ไม่มีบนกับกะดับอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ของแม่สาวอุดรดับอยู่ค่ะ ดับเอาอยู่จริงๆค่ะ ถ้าผู้ใดจะลงทุนเนาะค่ะ คุณผู้ชม ก็ให้ดูของแม่สาวอุดรค่ะ ดับอยู่ ดับเป็นคู่ให้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้เบิ่งตัวอย่างก็ได้เด้อค่ะงวดหน้าว่ากันใหม่ค่ะ คุณผู้ชมไปต่อ ไม่มีสูตรทำเงินของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ กอดกันเลยค่ะ คุณผู้ชม สูตรทำเงินปู่ขีดศูนย์หกออกค่ะ แต่ก็มาค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็อยู่ในเลขตารางค่ะ ของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ คุณผู้ชม ปู่ศูนย์เจ็ดกะแม่นเนาะค่ะ คุณผู้ชม ให้มาเลขในตารางค่ะ คุณผู้ชม เก้าค่ะ เก้าศูนย์หกศูนย์ค่ะ คุณผู้ชม มาด้วยกันเลยค่ะ เก้าศูนย์หกศูนย์ นะคะ เข้าเต็มเต็ม แคปหน้าจอไปเบิ่งค่ะ คุณผู้ชม สำหรับผู้ที่ไม่ปังไปต่อเลยค่ะ งวดหน้าค่ะ ตามจินตนา Channel เอาไว้ค่ะ คุณผู้ชมจะได้แนวทางของปู่มาให้ดู แล้วก็ของอาจารย์ที่เข้าในงวดนี้ค่ะ ปังมากแต่ละคน อันนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ของคุณเอกชัยให้มาเก้ากับศูนย์และสามค่ะ คุณผู้ชมเด่นบนด้วยนะคะ เก้าศูนย์อีหลีค่ะ กอดคอกันเลย เก้าศูนย์ ค่ะ แล้วก็ให้มา ศูนย์หก ก็เข้าไปที่ล่างค่ะ คุณผู้ชม เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ ของคุณเอกชัยเนาะค่ะ สมคำลำลืออีหลีค่ะ คุณผู้ชม สมจริงสมจังเลย อุ๊ย ตุ้ยตุ้ยเอามาให้หน่อย อันนี้ก็ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกก็เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ อุ้ยจับใส่กันเนาะค่ะ คุณผู้ชม เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ ค่ะ โยงเข้าหากันเลยค่ะ คุณผู้ชม เจ็ เก้าศูนย์ แล้วก็หกศูนย์ค่ะมาด้วยกันทั้งสามตัวเลยค่ะคุณผู้ชมเอ้ยหกเก้าศูนย์ไม่ใช่เจ็ดค่ะคุณผู้ชมพูดผิดค่ะ อันตัวนี้ไม่ใช่นะคะ หกเก้าศูนย์ค่ะ โยงหากันค่ะคุณผู้ชมเป็นตัว V เลยค่ะ อินตนาเห็ดมัวละอ่ะค่ะหกศูนย์เข้าเต็มเต็มค่ะล่างค่ะคุณผู้ชม อันนี้ของไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะคุณผู้ชม มาจริงๆค่ะ ไม่ใช่ล้อเล่นเลยค่ะของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะคุณผู้ชม อาจารย์เลขออกแล้วเที่ยวโทษจินตนาบริสุทธิ์เด้อค่ะมาให้คุณผู้ชมเพิ่นเบิงค่ะ อ่าเก้าศูนย์เข้าค่ะคุณผู้ชมไปที่บนนะคะเก้าศูนย์ตัวส่วนตัวรูดไม่เข้าค่ะแต่จับคู่ให้เข้าค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะ ไปต่อค่ะ อ่าสูตรมาล้านเปอร์เซ็นต์ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์จริงๆค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็ให้ศูนย์ค่ะจินตนาฝันก็ให้ศูนย์แต่ว่าไปให้ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะคุณผู้ชมตีความฝันไม่แม่นค่ะแต่ว่าศูนย์มาแท้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะก็ไปที่ศูนย์เหมือนกันค่ะงวดหน้าฝันไหมค่ะคุณผู้ชมตีซอยกันค่ะมันค่อยจะถึกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะงวดนี้ค่ะศูนย์มาจริงๆค่ะคุณผู้ชมมาล้านเลยศูนย์มาล้านจริงๆค่ะให้มาศูนย์หกเป็นตัวรองแต่ก็ออกหกศูนย์นะคะ อันนี้ซ้อเขียวให้มาค่ะ แล้วก็สูตรสายลับของเพิ่นค่ะของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เข้าศูนย์อย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้ไม่เข้าค่ะเพิ่นให้ศูนย์ห้า ศูนย์สี่นะคะหกหกเพิ่นพันไปจับคู่กันเป็นหกหกเนาะค่ะเพิ่นไม่เอาหกมาใส่เป็นหกศูนย์ห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ อ่าอันนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ค่ะของพี่ฝนนครพนมก็ผ่านค่ะคุณผู้ชมคือให้เก้ามาค่ะเก้าบน สองล่างสองผิดค่ะคุณผู้ชม บนถูกค่ะเก้าศูนย์นะคะจับคู่ให้ไม่ถูกค่ะแต่ให้ตัวเด่นตัวรูดถูกค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะอันนี้ของอาจารย์หมอตีปากน้ำค่ะคุณผู้ชม ล่าสุด หมอตีฝันเมื่อเช้าแต่ว่าจินตนาลงไม่ทันค่ะ คือมันจะเยอะไปอะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าของหมอตีมีมีมีสองคลิปอยู่ค่ะ นะคะ ของหมอตีมีสองคลิปค่ะ เพราะแกเปลี่ยนมาเป็นสองคลิปจินตนาก็เลยไม่ลง เพราะว่า ถ้าจะบอกว่าโค้งสุดท้ายแกก็ไม่บอกว่าโค้งสุดท้ายค่ะจินตนาก็เลยไม่ได้มาลงค่ะ จริงๆแกแค่ให้ให้ถูกอยู่นะคะเก้าศูนย์กับหกศูนย์เพราะว่าแกเขียนว่าหกศูนย์ด้วยความฝันค่ะคุณผู้ชมแกฝันว่า ไปเล้าไก่แล้วก็ไปเห็นไก่ ออกไข่ค่ะ ไก่ฟักไข่มีอยู่หกฟองแกเลยตีเป็นหกศูนย์แกเขียนหกศูนย์เสร็จแล้วแกก็เลยตีลังกากลับเลขหกค่ะให้เป็นเก้าจริงๆเข้าทั้งล่างทั้งบนค่ะแต่แกไม่ส่งมาเป็นโค้งสุดท้ายจินตนาก็เลย ไปดูในคลิปของแกค่ะก็เลยไม่เอามาลงนะคะคุณผู้ชมจริงๆอาจารย์หมอตีให้เข้าค่ะแต่ถ้าบอกว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็จะไม่พลาดนะคะคุณผู้ชม จะลงให้ทันค่ะ แต่ว่าถ้ามันบ่ายโมงแล้วมันก็ลงไม่ทันนะคะ คุณผู้ชม เอาไปตามต่อค่ะคุณผู้ชม กระเป๋าตุงนำโชคให้มาห้ากับหกจับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ เข้าหกตัวเดียวค่ะ เข้าตัวเด่นตัวรูดค่ะ คุณผู้ชมสำหรับใครที่ไปรูดสายปัง ค่ะของอาจารย์โยให้มาห้ากับเก้าค่ะ จับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ ให้เก้ามาเด่นเก้ารูดเก้าก็คือวิ่งเก้าถ้าใครวิ่งเก้าก็ได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมสำหรับสายรูดสายวิ่งค่ะ แต่จับคู่ให้ไม่เข้างวดหน้าไปต่อค่ะคุณผู้ชมกะยินดีกับผู้ที่ปังเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะของแม่สว่างนี่เต็มเต็มเลยค่ะ จินตนาเชียร์แม่สว่างมาตลอดเพราะว่าของเพิ่นเขาดีเขามวนค่ะค่ะ แล้วก็สามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะคุณผู้ชมที่หลุดมาสองงวดนะคะ แต่พองวดนี้เข้าเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างค่ะคุณผู้ชม ตามต่อค่ะคุณผู้ชมไม่ย่อท้อค่ะ รัฐบาลไทยยังอยู่นะคะ ค่ะงวดนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมยินดีกับคุณผู้ชมที่ถูกเนาะค่ะเนาะที่ได้ค่ะไปต่อ ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไปต่องวดหน้าค่ะ อย่าท้อค่ะ กดติดตามช่องจินตนา Channel เอาไว้ค่ะ คุณผู้ชมจะได้เห็นความปังเหมือนวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม แต่จินตนาก็กินแห้วไปก่อนค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงมันๆต่อไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ